มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างเต็มกระบุงกันบ้างไหมเนี่ยครับต้องบอกว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับมักจะไปจบที่สูงเต็มเวลาแต่สำหรับวันนี้หยิบยกมา2ตัวครับก่อนที่จะไป2ตัวนี้ครับต้องบอกว่า signature จะถูกวางไว้ในกลุ่มของผมขับของผมและต้องบอกว่าชุด3กระสอบ4กระสอบเราจัดที่อีกครับแล้วก็45นาทีมี1ตุงในโกดังจะ run ให้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจแล้วมาเจอกันก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะวางไว้ให้สำหรับการไปเจอกันครับ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code เข้าไปที่วางไว้ให้สำหรับวันนี้ครับไปที่1คู่ก่อนเลยก็คือในด้านของแบ็คเรทาวกับในทางด้านของ คาไรครับและต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้สูสีก่อนเกมนะครับคู่นี้มีโอกาสที่จะไปจบสูงเต็มเวลาแบ็คเรทาวเกมรับไม่ค่อยที่จะหนาแน่นเท่าไหร่เมื่อเจอจังหวะ counter attack สวนกลับของคาไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ยผมมองได้เลยครับว่าคาไรอาจจะเชือดเฉือนหรือไม่ก็ไปที่สูงเต็มเวลาเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ครับและก็คู่ที่2ครับจะไปดูในทางด้านของฮาร์ตลีพูลนะฮะกับในทางด้านของบอสตันนะครับยูไนเต็ดต้องบอกว่าคู่นี้สูสีจริงๆแล้วในทางฝั่งของบอสตันเนี่ยนะครับผู้เล่นตัวเก่าๆหลักๆเนี่ยนะฮะเริ่มทยอยออกจากทีมไปเยอะและต้องบอกได้เลยครับแม้ว่าจะเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่สถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับผ่าตัดทีมใหม่ครับถ้าไปเทียบกันกับในทางด้านของฮาร์ตลีพูลนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าจะไปวันนี้ครับให้มองที่ฮาร์ตลีพูลกองหน้าโคตรเร็วไปเร็วนะฮะกองกลางเก็บได้ดีนะครับจังหวะ overlap แดนหน้าสวยงามเพราะฉะนั้นให้มองที่ฮาร์ตลีพูลครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือศึกฟุตบอล2ตัววันนี้ครับให้มองที่คาไลหรือไม่ก็ไปที่สูงเต็มเวลาแล้วก็ไปที่ฮาร์ตลีพูลนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเต็มกระบุงหรือว่าจังหนับได้และพี่ๆท่านใดที่จะไปหาผมในโรงแรมหรือว่าในโกดังครับไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code ท้ายคลิปเข้าไปแล้วเจอกันสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ